ณโมเตลกลางเมืองใหญ่
ตัวเอง
ว่าไงที่รัก
คือว่า เขามีอะไรจะบอก
มีอะไรจะบอกเหรอที่รัก
คือจริงๆแล้วก่อนที่เขาจะมาคบกับตัวเองเขามีแฟนมาก่อน นั่นไง แฟนเก่า ตัวเองให้อภัยเขานะ ตัวก็ช่วยไล่มันไปที
ไล่เหรอ
นี่ฉันเป็น แฟนเธอนะ เราเคยรักกันหวานชื่นแต่ทำไม แต่ก่อนเธอเดินสะดุดล้มเธอก็ซบมาที่ฉัน แต่ตอนนี้แม้กระทั่งมองหน้าเธอยังไม่มองเลยอะ
แต่ละมือแต่ละเด ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เดี๋ยวพี่ทีวีแมนจะจัดการเอง เฮ้ย แก
ทำไมอะทำไมถึงทำกับฉันอย่างนี้
ฉันว่าแกไปโวยวายที่อื่นดีกว่า
ไม่ ไม่
ถ้าไม่อย่างนั้น เพื่อน ว่าไงทีวีแมน มีอะไรให้ฉันช่วย โอ้จะให้ฉันกำจัดเสี้ยนหนาม ไอ้เจ้าไฟม่วงกระพริบนี่น่ะเหรอเออได้เลย เฮ้ยไอ้น้อง กล้าดียังไงมายุ่งกับแฟนเพื่อนฉันฮะ
ฉัน ฉันขอฉาบแก ให้ตกนรกอเวจีปลอยไปหนึ่งแสนพันล้านชาติ
อะไรโอ้ โอ้ อ้าอ้า